สองผู้บังคับกองร้อยคือร้อยตรีบุญส่งบูลเดินครับ ข้าราชการที่มารอส่ง ผู้เกษียณอายุเข้าสู่เต็นท์พิธีนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเรียบร้อยหมดแล้วครับก็คงจะรอเวลาที่ผู้เกษียณอายุจะเดินลงมาจากศาลากลางจังหวัด
หัวหน้าส่วนราชการ ทั้งในส่วนภูมิภาคส่วนกลางหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกษียณอายุราชการ ได้เดินรอบซุ้ม
โดยรอบซุ้มพอดีนะครับ
ค่ะสำหรับกำลังทุกท่านนะคะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้หลายท่านคงจะเห็นภาพจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้กราบที่แท่น บริเวณด้านหน้าของเครื่องทองน้อยค่ะ
พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ขึ้นรับการเคารพค่ะ
ตำรวจทหาร ทำความเคารพ ประธานในพิธี เอา ตรง ได้นำกำลังมากระทำพิธีสวนสนาม ในวาระครบเกษียณอายุสองกองพัน รับ
ผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ในวาระที่ข้าราชการที่ครบเกษียณอายุราชการ และตลอดถึงท้องที่ที่หลายๆท่านเคยรับราชการหรือปฏิบัติงามความดี และความมุ่งมั่นการเป็นสถาบันที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีตลอดถึงการรักษาเอกราช งานเพื่อสังคมส่วนรวม และยิ่งข้าราชการผู้นั้นเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในระดับสูง หรือเป็นผู้บังคับการ ไปแล้วตามแนวทาง ของวิถีชีวิตราชการ
ทุกประการ ครับลำดับต่อไปนะครับท่านปลัดจังหวัดในฐานะผู้อาวุโสของข้าราชการที่เกษียณอายุ
และประเทศชาติด้วยความเต็มใจ เป็นบำเหน็จที่มีค่ายิ่งกว่าบำเหน็จของชอบใด ที่เคยได้รับมา ตลอดชีวิตราชการ
สำหรับวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นะคะ อำนวยวงและผู้ควบคุมวงโดยร้อยโทเชิดชัยโสรมักค่ะ ตามด้วยในส่วนของการจัดกำลังพลสวนสนามค่ะ ผู้บังคับกองผสมจ่าสิบเอกสิทธิชัยเสริมสุข
หมู่ธงเกียรติยศหมู่ที่สองจากศรีชัยอินทร์ผู้เชิญธงคือจ่าสิบเอกวิเชียรสุนสนามผู้กำ
นาคน้ำผู้กำกับธงจ่าสิบเอกสราวุธนาคอ้อย
หมู่เชิญธงที่สี่นะครับจัดจากกองร้อยอาสาสมัครผู้ควบคุมธงคือนายหมู่โทพินโยสนิทโกไสยผู้เชิญธงคือสมาชิกนิตินุชทิสารผู้กำกับธงคือนายหมู่ตรีอัธพลไทยจีนผู้ช่วยผู้กำกับธงคือนายหมู่โทนิธิพัฒน์เทียบชัยภูมิ
นักเรียนนายสิบตำรวจชัยวินิจชยกุลนักเรียนนายสิบตำรวจสรายุทธอำเภอ
ผู้ช่วยผู้กำกับธงคือนักเรียนนายสิบตำรวจจิตรกรกองมงคล
หมู่ธงเกียรติยศหมู่ที่หกจัดจากตำรวจภูธรจังหวัดลำปางผู้ควบคุมธงร้อยตำรวจโทอันนบประเสาผู้เชิญธงนักเรียนนายสิบตำรวจอภิสิทธิ์นักเรียนนายสิบตำรวจเฉลิมพลวงขันแก้ว
หมู่เชิญธงหมู่ที่เจ็ดจากพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผู้ควบคุมธงคือนายเอกภพตาใจผู้เชิญธงคือนายชาญณรงค์กุล
วีรพจน์เพชรหาน ประกอบพิธีทางด้านของพิธีเทิดเกียรติสวนสนามข้าราชการ